แม่แก้วข้าวแกงหมดแล้ว ดู นะพ่อ โอเคโชคดีโชคดีปลอดภัย นะร่วมบุญกันแม่เนี่ยร้านแม่แก้วข้าวแกงหมดแล้วดูดิ ขายดีจริงๆเลย พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดรถเมล์ขายดีทุกร้านเลย นะพ่อ โอเคโชคดีโชคดีปลอดภัย นะก่อนจะกลับก็ทำบุญกันหน่อยนะ ตรงนี้ก็
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เตรียมอุปสมบทแล้ว13 องค์ เณร บวชเณรอีก5 องค์ นะ มาร่วมบุญกันได้นะเป็นเจ้าภาพผ้าไตรจีวรยาตา
ยังไงบ้างครับ
มัน ไม่ทันได้ตั้งตัวมันจักจี้ มันเข้าไปชนเครื่องข้างในแล้ว มันจะจามก็ไม่จามนะ มันคันๆผมบอกไม่ถูก
ปกติเป็นคนบ้าจี้เหรอครับ
ก็ไม่ถึงว่านั้นแต่ก็มีบ้างเป็นบางจุดแต่มันก็ไม่ได้บาจี้ขนาดหนักนะ
เอาแต่ทำไมรอบนี้มันจักจี้ขนาดเนี้ย
เพราะว่า ช่วงจังหวะเราจะกั้นหายใจพอดีแล้วเขาแทงมาพอดีครับ แล้วก็มันจะสำลักมันจะไอเหมือนจะจามด้วยแล้วก็มันก็คันด้วยบอกไม่ถูกมัน จักระเดียม
เจริญพรญาติโยมสาธุชน วันนี้วัดลาดเป้งก็ได้ทำการ ตรวจโควิดด้วยชุด Rapid Test ก็คือเพื่อที่จะได้สร้างความอุ่นใจ แล้วก็ความปลอดภัยให้กับคณะสงฆ์ของวัดลาดเป้งเอง แล้วก็ให้กับญาติโยมสาธุชนที่มาทำบุญกับวัด เนื่องจากท่านพระครูพิศาลสมุทรกิจ เจ้าอาวาสวัดลาดเป้ง ท่านก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญถึงความปลอดภัย และก็สุขภาพของทั้งพระภิกษุสงฆ์และสามเณรที่จำพรรษาอยู่ 43 รูป ตลอดจนญาติโยมสาธุชนที่มาทำบุญที่วัดลาดเป้งด้วย ก็เลยได้จัดให้มีการตรวจและ Rapid Test กันในวันนี้ เพื่อจะสร้างความปลอดภัย ความอุ่นใจให้กับญาติโยมสาธุชน แล้วก็ภารกิจของพระภิกษุสงฆ์สามเณรของวัดลาดเป้งเนี่ย นอกจากจะต้องปฏิบัติศาสนกิจในงานบุญต่างๆแล้ว ก็จะต้องออกไปช่วยเหลือประชาชนด้วยเรือปันสุขก็ดีในการปันสุขข้าวของสิ่งของช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับญาติโยมสาธุชนในช่วงการระบาดของโควิด -19 ก็เลยได้จัดงานให้ได้จัดให้เกิดการตรวจ โควิดเบื้องต้นในวันนี้ก็ขอเจริญพร